คำว่าปัญญาเกิดเขาไม่เกิดช่วงนี้ มันอีกปัญญาเกิดช่วงหนึ่ง ที่คนเข้าใจมีความหลงกันทุกวันทุกวันหลงงอมแงมเหลือเกินอาจจะพูดความหลงของคนให้ฟัง หลงว่าปัญญาเกิดนี่นะ ว่าเอาทำสมาธิไปเถอะเมื่อจิตสงบแล้วปัญญาย่อมเกิดขึ้นใช่ไหม ฮะ คำว่านี่นะ กันแน่แน่แน่ แน่ กันนั่นแหละ คำว่าปัญญาเกิด มีคำหนึ่งที่ในหนังสือท่านพูดเหมือนกัน เมื่อจิตสงบแล้วปัญญาย่อมเกิดขึ้น อันนี้มันไม่เคลียร์ไม่กระจ่าง ทำให้คนเข้าใจผิดมากทีเดียวทุกวันนี้ ปัญญาคำว่าปัญญาเกิดปัญญาส่วนไหนเกิด เราไม่เข้าใจเลยทีนี้ ไม่เข้าใจเลย ปัญญาตัวนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่ปัญญาธรรมดา เป็นปัญญาเป็นวิปัสสนาญาณ เป็นปัญญาญาณ ปัญญาญาณตัวนี้มาเกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ยถ้าเราเกิดขึ้นในช่วงขณะนาทีนี้นะนาทีต่อไปเป็นพระอริยเจ้าแล้ว ปัญญาตัวนี้เกิดขึ้นไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นธรรมดา ไม่จะผ่านเป็นวันนะผ่านวันไม่ได้ เมื่อปัญญาญาณตัวนี้เกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ ก็บอกว่าอีกนาทีข้างหน้าผู้จะเป็นพระอริยเจ้า เขียนไว้เลยจะไม่ผิด แต่ปัญญาตัวนี้หาเกิดขึ้นคนไม่ง่าย มันไม่ง่ายขนาดที่เราเข้าใจ มันจะมีฐานของมันก่อนปัญญาตัวนี้จะเกิดขึ้นมันต้องมีฐานของมัน แต่ไม่เชื่อของมัน ตัวอย่างเราเป็นครูอาจารย์เขาจบปริญญาเอกมานี่ ถ้าเราไม่ผ่านกอไก่มาก่อนเอาเถอะรับรองว่าไม่เป็นไป มันต้องฝึกกอไก่กอไข่มาก่อนทั้งนั้นแหละ จะประถม1 2 3 4มาทั้งนั้นแหละ ต่อมา จะผ่านขั้นตอนกอไก่กอไข่จบป1 2 3 4มา ไปมัธยมมัธยมนี่ก็ไปเรื่อยจนถึงปริญญาเอกเนี่ยมันต้องมีผ่านขั้นตอนในเบื้องต้นซ้ายไปเนี่ย จู่ๆเกิดมาตัวนั้นไม่เคยเรียนหนังสือกอไก่ก็ไม่รู้จัก อ่านหนังสือก็ไม่เป็นเขียนก็ไม่เป็นจะเป็นปริญญาเอกได้ยังไง เป็นไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันตัวเองไม่เคยใช้ปัญญาพิจารณาธรรมะมาก่อนจู่ๆจะให้ปัญญาญาณเกิดขึ้นเป็นพระอริยเจ้าไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่เราคิดทุกวันเนี่ยความเข้าใจทุกวันเนี่ยมันฝันเฉยๆอ่ะ ฝันเฉยๆอ่ะไม่ใช่เรื่องความจริงอ่ะ จึงไม่มีใครทุกวันในเมืองไทยใครบ้างมีปัญญาญาณตรงนี้เกิดขึ้นเป็นพระอรหันต์ไม่มีในประเทศไทยอ่ะ แต่พอการฝันตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันตายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปหาฝันสิ่งที่พระเจ้าไม่สอน ไม่ว่ายังไง คำพูดอย่างนี้พระเจ้าไม่ได้สอนใครทั้งสิ้นในศาสนาพุทธ คำว่าสมาธิ หรือจิตมีความสงบและปัญญาเกิดขึ้นนะพระพุทธเจ้าสอนใครที่ไหน ในตำรา มีตัวอย่างไหมเคยอ่านตำรามาไหม ประวัติของพระอริยเจ้าตั้งแต่ปฐมสาวกแต่อัญญาโกณฑัญญะขึ้นไป เป็นหมื่นองค์แสนองค์จนองค์สุดท้าย เรียกว่าสุภัททะ องค์สุดท้ายเนี่ย องค์ในบ้างปัญญามีมาก่อนสมาธิ มาก่อนทั้งนั้นเลย เนี่ยหลักเดิมอยู่นี่